Kusee teenian
ร่วมตีเนียนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า กล่องทีวีดิจิตอล เอ เจ ถึงแล้วค่ะ โซนสวนสัตว์ค่ะ ซึ่งโซนนี้นับว่าเป็นอีกหนึ่งโซนที่เด็กๆชอบกันเลยทีเดียวค่ะ แต่น้องลาลาเบลของเราจะชอบหรือไม่นั้น ไปลุ้นกันต่อดีกว่าค่ะ
เขาจะกินเขาจะอ่ะป้อนเอ้ย
ป้อนเลยเลยอ้าวนี่ค่ะ อ่ะอย่างเงี้ยค่ะอ่ะอย่างงี้เห็นไหมป้อนได้เลย
ว้า ว
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ลิ้น ลิ้นสีดำปีเลย
ลองไหมลองไหมเอ้ยลิ้นดำปีเลย
เอาไหมอ่ะให้ลาลาเบลป้อน
อาเบลลองป้อนดูอ่ะยื่นให้มัน
ไม่เอาเหรออ่ะพิมป้อนให้ดูป้อนพิมป้อนให้ดูนี่ไง
เย้
ว้า
เฮ้ย
ย
วปรบมือหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มามาก็กลัวนะเนี่ย
เอาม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 าไม่ต้องกลัว
อ่ะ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 โอ้โห
อร่อยไหม
โอ้โห
โหกินเยอะดูเนี่ย
อันนี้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 
โอ้โห
มามาป้อนเนี่ยป้อน
อ่ะโอ้ยโอ้โหเลียทำไมเนี่ยเปียก
ไม่ไม่เสียว
เสียวลิ้นเสียวลิ้น
เหนียวมากเลยอ่ะ
สรุปแม่ก็กลัว
เออ
เออ
เก่งมากเลย
อ่ะพี่เบลลองให้ไหม
ลองจีลอง
ลองให้ดูไหมคะลองให้ดู
กลัวเหรอ
อ่ะจับมือพิมพ์พิมพ์เอาพิมพ์เอาให้
ไหม
อ่ะอ่ะจับมือพิมพ์
แต่ว่าเบลจับมือพิมพ์ด้วย
อ่ะ
พี่เบลจับมือพิมพ์
จับจับจับข้อศอกไว้อึ๊บ
อ่ะโอเค
เออ
อ่ะมาแล้ว
มาเร็วมาเร็ว
มาแล้ว วุบว้า
เ
ว
ฮ้ย
แบบ
เฮ้ย
แบบซีเรียสไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้ำลายโอ้ย นี่
เขาบ้วนน้ำลายใส่หัวลุงนี้เลยอ่ะ
มันน้ำบ้วนน้ำลายใส่ก็ได้ เกือบลงหัว
อีกนิด
โอ
ชิวเชีย
เดียวอ่ะ
้ย
เว้ย <laughs> จริงๆเป็นคนกลัวสัตว์มาก
จริงเหรอไม่ชอบไม่ชอบสัตว์
ไม่ชอบสัตว์เลย
เออ
ทำไมอ่ะน่ารักจะตาย
แล้วสุนัขสุนัขก็ไม่ชอบ
กลัวกลัวแมวกลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม การที่เราเป็นซิง single mom แบบนี้เลี้ยงลูกคนเดียวเนี่ยความยากลำบากมันคืออะไร
อืม
อืม
มันก็น่าจะเป็นแบบเหนื่อยเหนื่อยกายมากกว่าค่ะจริงๆเหนื่อยใจไม่ค่อยเหนื่อย
คือเหมือนว่าเราต้อง double
อยู่กับลูกยังไงมันก็มีความสุขอะเนาะ
ใช่ค่ะ
คือต้อง double เวลาให้กับเขาถูกไหมบางทีถ้าเรามีคุณพ่อก็คอยช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันก็จะแบบ balance กันได้แต่อันนี้ก็โอเคโอเคตอนนี้ถือว่าอยู่ตัวแล้ว
เออ
อืมเริ่มเข้าที่
เราก็
เออ
เข้าทาง
ปรับตัวได้
ค่ะ
เออแต่เมื่อกี้ก็ยังเห็นคุณพ่อก็มาช่วยเหลืออยู่อย่างที่มานี่ก็คือมาช่วยกัน
ค่ะ
มา
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้มันเป็น
มาช่วยดู
มาช่วยดู
single mom คือเราไม่ ไม่ได้กลับมาคืนดีกัน
ไม่ไม่ได้กลับมาคืนดีกันค่ะ
เออแต่ว่าช่วยช่วยกันเลี้ยงลูก
ใช่ค่ะก็เหมือนก็เป็นเพื่อนกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีโอกาสไหมมีโอกาสไหม
อืม
โอ้น่าจะไม่มีค่ะ <chuckles>
หรอตัดสินใจแล้ว
เออ
ตัดสินใจแล้ว
เลย
ทั้งคู่
ค่ะ
อืม
ทั้งคู่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นเพื่อนกันช่วยกันเลี้ยงลูกไป
โอ้แต่ก็ดูก็ดู happy นะคือลูกเขาอย่างนั้น
เออ
มันก็สบายใจ
เขาจะเห็นเราอยู่ด้วยกันทั้งสองคนได้ร่วมกัน
ค่ะ
ใช่มันก็เหมือนสบายใจไปอีกแบบหนึ่งค่ะค่ะ
แต่ตัวน้องเองเขาเป็นยังไงฮะ
เขาเองอะก็รับรู้ค่ะเพราะว่าเขาก็ถามเราตลอดเหมือนกันว่าแบบไม่ได้อยู่
ครับ ครับ
เออคุณพ่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยกันแล้ว ค่ะแบบว่าอยู่กับพี่เบลก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกก็อธิบายคือเราเราเชื่อว่าเขาเข้าใจไงเราก็อธิบาย
อืม อืม
อืม
ไปเรื่อยๆจนตอนเนี้ยคือเขาก็
อืม
รับรู้
ทำเขารับรู้แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
เออแน่นอนแน่นอน
เมื่อกี้เราเห็นเขาอยู่ด้วยกันสองสามคนเราก็รู้สึกว่าเออเวลาที่ไอด้าแบบต้องการความช่วยเหลือ ตัวคุณพ่อเองเขาก็จะ
ยินดีที่จะ
ยินดีที่จะมาช่วยเหลือเต็มที่
เออน่ารักนะถือว่า
นะ ก็เป็นครอบครัวที่น่ารัก
ค่ะ
เออ
เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้
<laughs> เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องต่อ เอาละครับที่ไร่สิงห์พาร์คแห่งนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่เขานิยมมาทำกันก็คือมาปั่นจักรยาน
อือหือ
บริเวณบ้านแดงแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีจักรยานให้เราได้ยืมเนี่ยมากมายเลยทีเดียว
แล้วทำไมคุณฟรุ้งฟริ้งกันได้สามคนคุณปล่อยผม
เดี๋ยววันนี้ อ้าว เพราะเมื่อกี้ผมให้คุณทดลองการมาปั่นฟุ้งฟิ้งแบบนี้แล้วผมไม่ไว้ใจว่าคุณจะพาแขกรับเชิญของผมไปถึงที่หมายได้หรือเปล่า
alone มากเลยเนี่ย เฮ้ยมันบังคับ
นะครับ
ลาเบล
ยากนะ
พร้อมไหมคะ
เอ้ยผมโอเคนะพร้อมไหมครับพร้อมไหม
พอไหมคะ เย้ตีมือตีมือหน่อย
ตีมือแล้วตีมือ
เย้แล้ว
ตีมือ
เย้
เย้
ด้วยแล้วตีมือหน่อย
ตีมือเย้ตีมามาด้วยตีมามาด้วย
เอ๊
เย้
เย
เอ๊เอาไปกันครับไป
้
ไปลุยลุยเลยค่ะ
กัน ไป
โอเค
ไปไปไปโหเฮ้ยยากเหมือนกันเว้ย
เห็นไหม
ได้ไหมคะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอ้
เน่
ข้างหน้า
ย
โอ้เยโอ้เยโอ้เยลาลาเบลร้องเพลงเร็วช้างเร็วช้าง
เอ๊
ช้าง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 โหเฮ้ย
เฮ้ยระวังชนรถเขานะ
ขับไปเร็วๆหน่อยค่ะ
โอเค
ฮะ
โอ้โห
ใกล้อีกนิดนึงเหรอ
อากาศดีมากๆเลยเนี่ยปกติพาน้องไปเที่ยวเล่นปั่นจักรยานอย่างนี้บ้างไหมครับ
ไปค่ะ
ไปทุกที่
อืม
ก็ไปใช่สวนนู้นสวนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ในหมู่บ้านนั่นแหละ
เลยนะเนี่ย
อ๋อ
เออ
จริงๆถ้าเผื่อว่าพามาที่จังหวัดเชียงรายมาแบบนี้มาเป็นครอบครัวก็ดีนะ
ค่ะอากาศด
สนุกมากเลยนะเนี่ยชอบีมากเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้มาเที่ยวอ่ะ
เออ เอ้ย อะไรวะเนี่ย แหม
ตื่นเต้นกว่าเด็กอีก
ตื่นเต้นกว่าเด็กอีกแล้วเนี่ยเด็กยังนั่งนิ่งๆเลย
สนุก นี่เดี๋ยวเราจะปั่นขึ้นไปนู่นกันเลยนะคะนู่นเลยอ่ะ
นี่จริงๆเขามีเลนจักรยานนะครับให้ปั่นรอบ รอบสวนตรงนี้ได้
ใช
สุ่ดยอดมากๆเลย แม่
ลาลาเบลสนุกไหมคะ สนุกขอเสียงหน่อยค่ะ
สนุกไหมคะขอเสียงหน่อยเร็ว
เย้
เย้
ลาเบลหลับไปแล้วเหรอ
ลาลาเบลกำลังตื่นเต้น
หลับไปแล้วกำลังเพลินกำลังเพลิน อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปปั่นไปให้ถึงร้านอาหารภูพิลมเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีร้านอาหารสวยบรรยากาศดีอยู่ด้วยเดี๋ยวไป
อ่าฮะ
ก็พอดี
นั่งคุยกันที่นั่น
หนาวมากอ่ะ
ปั่นไปถึงก็หิวพอดี
หิวพอดี ตอนนี้อาจจะต้องเริ่มถอดเสื้อตัวตัวข้างนอกออกแล้วเพราะเริ่มร้อนนิดนึง
ทำไมพิมพ์ยังหนาวอยู่
ยังหนาวอยู่เนาะ
เออ
<laughs> พี่ลีขึ้นเนินแล้วนะไหวเหรอสามคนแบกกันไปเนี่ย
เอาเดี๋ยว change เกียร์ก่อน change เกียร์ก่อน โอ้โห ช่วยกัน ลาเบลหนูให้กำลังใจหน่อยเร็ว
ลาเบลเร็วเร็วลูก
ให้กำลังใจลุงหน่อยเร็ว
อ๋อ
เออ เออ
โอ๊ย
เออ
เออ ลุงต้องยืนละ
พี่ลี
เออ เออ
ไม่ไหว
เออ
ไม่ค่ะ
เออ เออ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
หมด
ดูท่าพิธีกรของเราจะหมดแรงกันจริงๆแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ถ้าอย่างนั้นขอพักเบรกกันสักครู่ และเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปเติมพลังกันที่ร้านอาหารภูพิรมกันต่อดีกว่าค่ะ
Kusee teenian